นี่คือจบคลิปนี้เลยนะโบนัสมาว่ะ โบนัสมาว่ะทุกคนเงินหมดนี่คือต้องจบคลิปนี้ไว้ก่อนนะฮะเพราะคลิปหน้าต้องไปอุ้ยคูณ20ทุกคนคูณ20ว้าวจากคลิปที่แล้วนะครับผมสวัสดีครับทุกคนจากคลิปที่แล้วที่เราไปปั่น spin ล่านะครับผมกัสไวกิ้งกันนะครับผมวันนี้จะมาปั่น spin แล้วก็จะมาเอาเงินไปปั่น spin แล้วก็บาร่าการ์ดไวกิ้งอีก 5,000 ล้านเหมือนเดิมนะครับผมจากคลิปที่แล้วนะฮะ ต่อจากคลิปที่แล้วนะฮะการ์ดไวกิ้งของเรายังไม่ครบนะครับผมการสะสม ล่ากล่องรางวัลการ์ดทองนี่นะฮะเนี่ยฮะยังเหลืออีก3กล่องนะครับผมโอเคเดี๋ยวไม่รอช้าครับผมเดี๋ยวเราไปปั่น spin ต่อ ก่อนเลยนะฮะเพื่อจะล่าการ์ดไวกิ้งนะครับผม โอเคไปกันเลยครับผมเดี๋ยวพี่จะกอไปเลยนะฮะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแล้วก็มาดูกันตอนที่ได้ของรางวัลใหญ่ค่อยมาดูกันนะครับผมโอเคไปครับผมหาเงิน 5,000 ล้านเพื่อไปปั่น spin ไวกิ้งนะครับผมไป ว้าวได้ค้อนมาเว้ย บ้านใครก็ไม่รู้นะฮะขอตีนะครับผม น่าจะเป็นน้อง FC คนคนหนึ่งนะฮะ โอเคเดี๋ยวพี่จะกอไปนะครับผมได้มาอีก 2,000 ล้านนะครับผม โอเคเดี๋ยวเอา 5,000 ล้านไปปั่น spin ไวกิ้งกันนะครับผมโอเคไปเดี๋ยวพี่จะกอไปเลยนะครับ เฮ้ยหมูมาเว้ยวู้ฮู้ คูณ100เข้าไปเป็นไง ตอนนี้ต้องได้เยอะกว่า 5,000 ล้านแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวจะดูก่อนนะครับว่า 10,000 ล้านดีกว่านะครับผมคราวที่แล้วเอา 5,000 ล้านไปปั่น spin ไวกิ้งตอนนี้จะเอา 10,000 ล้านนะครับผม ไปปั่น spin ไวกิ้งนะฮะ โอเค ปล้นมาได้ เท่าไหร่นะครับผม70 ล้าน คูณ100เข้าไป 1,700 ล้านยังไม่เยอะเท่าที่ควรนะฮะ ตอนนี้ก็มี 5,000 ล้านนะครับผม เราหาอีก 5,000 ล้านนะฮะเพื่อจะไปปั่น spin ไวกิ้งกันนะครับ โอ้เปิดมาได้อะไรโอเคเดี๋ยวไปกันต่อครับผม โอ้หมูมาอีกแล้ว เอาวะเอาวะเอาวะเปิ้ลมีเท่าไหร่49 ล้านนะครับผม ขอปล้น49 ล้านเลยนะฮะ ถ้า49 ล้านโอ้โหไม่มีเหรียญว่ะ49 ล้านนะครับผมคูณ100เข้าไปก็เป็น 4,900 ล้านนะครับผม ก็น่าจะได้นะฮะตอนนี้น่าจะได้นะครับผม ได้ไหม น่าจะได้นะครับผม อ้าว น้องฟ็อกซี่ level up ไปด้วยนะครับผม น่าจะขึ้นหมื่นล้านนะครับผมด้วยการปล้นในครั้งนี้นะฮะ70 ล้านคูณ100ก็เป็น 7,000 ล้านครับผมโอ้โห ไปครับผม ปั่น spin ไวกิ้งกันต่อนะฮะได้ไป 12,000 ล้านนะครับผม ดาวเด้งรัวๆนะครับผม โอเค เดี๋ยวดูอันดับก่อนนะครับผมอยู่ที่อันดับที่6นะฮะแต่อันดับที่1น่าจะไป 4,000 แล้วนะครับผม โอเคเดี๋ยวต้องรีบไปปั่น spin ไวกิ้งนะฮะเพราะมันมีเวลาอยู่นะฮะตอนนี้เหลือ7 นาทีนะครับผม โอเคไปกันต่อครับผม150 ล้านเหมือนเดิมนะฮะ เมื่อเรากด spin ไวกิ้งก็จะมีเวลาในการป้องกันการปล้นอยู่นะฮะ โอเคไปครับผมเดี๋ยวพี่จะกอไปยาวๆเลยนะฮะ หมวกไวกิ้งมาว่าหมวกนักรบมาว่า อุ้ยโบนัสแตกครั้งใหญ่ได้มา 1,500 ล้านนะฮะ ค่อยใจชื้นมาหน่อยนะครับผมกล่องเต็มแล้วนะครับผมกล่องสีม่วงเขียวเอ้ยฟ้าเขียวนะครับผมได้มา125 ล้านกับกล่องสีม่วงนะครับผม โอ้ ค่อนข้างจะเกลือนะครับผมค่อนข้างจะยากมากๆนะฮะไม่รู้จะจบลงเมื่อไหร่นะฮะกับได้การ์ดใหม่มาด้วยนะครับผมเป็นพานักสู้นะครับ ค่อยยังช่วยหน่อยนะได้การ์ดใหม่มา2การ์ดแล้วนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นกล่องสีแดงนะครับผม เดิมพันสูงสุด250 ล้านนะครับผมโอเคไปกันครับผม เอ้ยขอหมวกรอบโอ้ หมวกมา2รอบติดนะครับผม โอ้โห มาว่าขอเด้งเยอะๆขอเด้งเยอะๆโอ้โหขึ้นมา 30% กล่องแดงนะฮะโอ้โห ขึ้นยากมากนะครับผมโอเคไปกันต่อครับผม เอาวะโบนัสมาอีกแล้วเว้ยเฮ้ย ขอคูณหนักๆทีเถอะคูณ5ก็ยังดี1,200 ล้านนะครับผมกล่องแดงขึ้นมา 50% แล้วนะไปกันต่อครับผม เอาให้โบนัสมาแล้วว่ารอต้องนานนะครับผม โอ้ยเงินเกือบหมดนะครับผมคูณ5เข้าไปนะครับผม โอ้ยกล่องแดงนะฮะขนาดแค่กล่องแดงนะครับผมยังไม่ถึงกล่องทองนะ เนี่ยถ้ากล่องทองจะยากขนาดไหนครับที่คิดดูครับทุกคน โอ้โหต้องใช้เงินเท่าไหร่นะครับกับการสปินนี้เอาไปต่อครับผม เอาวะ หมวกไวกิ้งมาเว้ย เฮ้ยมาอีกแล้วโบนัสครั้งยิ่งใหญ่นะครับผม 2,500 ล้านนะฮะ อยู่ที่กล่องแดงจะขึ้นมากี่เปอร์เซ็นต์เต็ม100นะครับผม โอ้ได้กล่องแดงมานะทุกคน ต่อไปนะครับผมคือกล่องทองนะครับผมได้มา300สปินนะฮะ กับ 2,000 ล้าน คุ้มไหมเนี่ยจะคุ้มไหมเนี่ยดูที่ก็ได้การ์ดใหม่ไหมฮะ โอ้โหไม่มีการ์ดใหม่เลยนะครับผม โอ้โห ค่อนข้างจะหนักเอาการนะฮะ โอ้โหเพิ่มไปอีกแล้วนะครับ โอ้โห600 ล้าน เท่าไหร่ครับผม โอ้โห โอ้โห เท่าไหร่500 ล้านนะครับผมทุกคน กดทีละ500 ล้านนะฮะทุกคนไปครับผม โอ้โหเสียวมากๆนะฮะ กดทีละ500 ล้านนะครับผม โอ้โหถ้าไม่ได้นี่คือไม่ได้เลยนะฮะหมด นี่คือจบคลิปนี้เลยนะโบนัสมาว่ะ โบนัสมาว่ะทุกคน20ทุกคนอู้ วู้ฮู้ อุ้ย เท่าไหร่ อู้เด้งกาทองอ้าว อู้ สุดยอด โอ้ได้การ์ดทองแล้วว้าววู้ฮู้ โอ้โคตรฟุกเลยอ่ะคูณ20ทุกคนโอ้โหหมดไปเกือบ10,000 ล้าน โอ้ ได้มา850 ล้านกับ 5,000 สปินนะครับผมโอ้ รางวัลใหญ่เว้ยวันนี้สะใจมากๆนะครับผม ครบเซตแล้วนะฮะโอ้โห คูณ20เข้าไปครับผมได้มา 1,000 1 หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน 10,000 ล้านนะครับผมโบนัสคูณ20เข้าไปโอ้โห จบแล้วทุกคนภารกิจเราจบแล้วนะฮะตอนนี้โอ้โห โอ้โหฟุกมากฮะเมื่อกี้ขึ้นมาการ์ดทองแล้วจบได้เลยนะคูณ20เข้าไปนะครับผม โอเคก็จบคลิปไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมสนุกมากเลยวันนี้ โหลุ้นมากๆนะฮะวันนี้สุดยอดนะครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผม ฮู้ฮู้ คนดีใจเลยได้การ์ดทองคำมาแล้วโอ้โหทุกคนไปชื่นชมกันหน่อยไหม ไหนเอ่ยการ์ดทองคำ การ์ดทองคำเมื่อกี้อยู่ไหนอ่ะหีบ เดี๋ยวขอดูกันนะครับหีบทองคำนะครับเป็นการ์ดหีบทองคำ ที่ค่อนข้างจะหายากอยู่นะฮะ อยู่ไหนเอ่ย นี่ฮะ การ์ดหีบทองคำ ไหนเอ่ย เมื่อกี้ได้มานะครับผม ครบเซตการ์ด นะครับผมก็น่าจะจบลงเพียงเท่านี้นะกับการ spin ภารกิจไวกิ้งภายในวันนี้นะฮะก็จบลงได้ด้วยดีนะครับผม โอเคแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบาย ภารกิจไวกิ้งโคตรดีใจเลยดูดิ โอ้ โบนัสครั้งยิ่งใหญ่นะครับผมโอเคแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมโคตรคุ้มเลย ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย let's go.